เชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยกำลังเจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นผิวหมองคล้ำไม่สม่ำเสมอ มีปัญหาสิวฝ้ากระ จุดด่างดำต่างๆ ผมขาดหลุดร่วงง่ายมาก ๆ เล็บเปราะบาง หรือว่าปวดตามข้อกระดูกต่างๆ อยู่ใช่ไหมคะ แล้วกำลังทานอาหารเสริมเยอะมาก ๆ ในแต่ละวันทำให้บางวันเนี่ยก็ลืมบ้าง แล้วก็เห็นผลไม่ดีเท่าที่ควร แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ พิงเจอกับตัวนี้แล้วค่ะ มาดามเดียร์กลูต้าโกลคอลลาเจนค่ะทุกคน ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะจะบอกว่าดีมากๆเลย เพราะว่าเขาเป็นตัวกลูต้าคอลลาเจนที่เป็นนวัตกรรมใหม่จากญี่ปุ่น เรียกได้ว่าดีที่สุดในตอนนี้เลย แล้ววันนี้เนี่ยนะคะเขาก็จัดโปรโมชั่นพิเศษค่ะ สิบ ซอง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นจากปกติ หนึ่งพันหกสิบ บาทเลยนะคะ และทุกๆคนใครที่สนใจอยู่นะคะ จะบอกว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เซตทดลองเซตแรกเลยค่ะทุกคน ใครที่อยากจะมีผิวใสผิวสวยแบบนี้เนี่ยนะคะ กดสั่งได้เลยค่ะ เขามีส่งฟรีด้วยนะคะทุกคน